สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หากหลานเซียนหยูและคนอื่นๆชนะก็จะเป็นตัวแทนของโรงเรียน เพื่อแข่งขันกับสาขาของโรงเรียนซือไหลเคอร์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในการต่อสู้กับสาขานี้มีประโยชน์อย่างไร นั่นคือคะแนนพิเศษหากเจ้าชนะเจ้าจะได้รับคะแนนพิเศษ เมื่อทำการสอบเข้าไปในลานด้านในในอนาคต และเจ้าจะได้รับรางวัลตอบแทนด้วย รางวัลนั้นก็ไม่มีอะไรมาก น้ำในทะเลสาบเทพสมุทรจำนวน1ตัน น้ำในทะเลสาบเทพสมุทรจำนวน1ตัน ไม่ใช่ปริมาณเล็กน้อย แต่เทียบเท่ากับ 1,000 ลิตร แม้ว่าจะไม่แพงเป็นพิเศษแต่ราคาแต่ละลิตรก็เป็นเหรียญตราสีขาวเช่นกัน นอกจากนี้น้ำในทะเลสาบเทพสมุทรยังถูกจำกัดไว้สำหรับนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์อีกด้วย ที่สำคัญกว่านั้นคือถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนของเรา หลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากได้ยินสิ่งนี้แล้วพูดว่าผู้อำนวยการเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอนที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนของเรานอกจากนี้ เราก็เต็มใจที่จะต่อสู้เพื่อโรงเรียนของเรา แต่ท่านก็รู้ว่าชั้นเรียนของพวกเราแตกต่างจากครั้งก่อน เราจำเป็นต้องได้รับคะแนนความยาก 24 คะแนน เพื่อให้ภารกิจโต้เทียนผ่านด่าน เวลาแน่นและงานก็หนัก ถ้าเรามัวแต่ไปแข่งขันกับสาขาคงจะเสียเวลามากแน่ๆ ยิ่งกว่านั้นเราต้องสู้กับชั้นปีที่ 6 อันนี้ไม่ยาก หญิงร่องหงพูดเบาๆ ถ้าชนะปีที่ 6 ได้ คะแนนความยากในการปฏิบัติภารกิจของห้องทดลองของเจ้าจะลดลง1แต้ม ถ้าเจ้าสามารถชนะสาขาได้ คะแนนความยากจะลดลง3แต้ม ซึ่งเทียบเท่ากับความยากของคะแนนภารกิจโต้เทียนจะลดลง4คะแนน ดวงตาของหลานเซียนหยูสว่างขึ้นหลังจากได้ยินสิ่งนี้ คะแนนสำหรับนักสู้สวรรค์หรือไม่ ปากของหญิงร่อหงกระตุก เจ้าเด็กน้อย เจ้าจะไม่ยอมสูญเสียอะไรเลยงั้นเหรอ ถ้าเจ้าชนะทั้งหมด ข้าจะให้คะแนนนักสู้สวรรค์แก่พวกเจ้า แต่ละคนในชั้นเรียนทดลอง100คะแนน ดีไหม ตกลงตามนี้หลานเซียนหยูเห็นด้วยโดยไม่ลังเลและยิ้มกว้าง ซึ่งเทียบเท่ากับปฏิบัติภารกิจระดับ4หญิงรั่วหงพูดขึ้นว่า ดูเจ้ามีความมั่นใจมาก สิ่งที่ข้าต้องบอกเจ้าคือ เจ้ากำลังจะเผชิญหน้ากับคนที่เป็นวิญญาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ระดับ2คำ นอกจากนี้การต่อสู้และการแข่งขันกับนักเรียนชั้นปีที่ 6 ก็ยังต้องดำเนินการในรูปแบบ7ต่อ7 เจ้าไม่มีข้อได้เปรียบเชิงตัวเลข และการแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรมเจ้าเข้าใจไหม ว่าการชนะไม่ใช่เรื่องง่าย เรามั่นใจ เราสามารถชนะได้ในปีนั้น และเราจะชนะในครั้งนี้อย่างแน่นอน เราสามารถชนะได้ไม่ต้องพูดถึงว่าในตอนนี้ยูเก๋อก็อยู่เคียงข้างเราแล้วหลานเซียนหยูดูไม่กังวลเลยเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ หญิงรั่วหงกล่าวว่างั้นก็ดีมากครั้งนี้โรงเรียนของเราเห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็หวังว่าจะเห็นความแข็งแกร่งของชั้นเรียนทดลองของเจ้า คำพูดของหลานเซียนหยูฉายแสงแล้วพูดขึ้นว่าผู้อำนวยการเราสามารถใช้หุ่นจักรกลของเราได้ไหม หญิงรั่วหงกล่าวว่าไม่ได้หลานเซียนหยูกระตุกมุมปากของเขาถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยุติธรรมพวกเขาสามารถใช้ชุดเกราะต่อสู้ระดับ2คำได้แต่เราไม่สามารถใช้หุ่นจักรกลได้ หญิงรั่วหงกล่าวว่ามันไม่ยุติธรรมงั้นเหรอเจ้ากำลังวางแผนที่จะรื้อสถาบันการศึกษาใช่ไหม เจ้าไม่รู้เหรอว่าหุ่นจักรกลของเจ้ามีพลังแค่ไหนเป็นไปได้ไหมที่การปล่อยให้เจ้าบินเครื่องบินรบเพื่อโจมตีผู้ชมทั้งหมดจะไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จได้ พลังและผลกระทบของเทียนยี่มีมากแค่ไหน หญิงรั่วหงพูดแน่นอนว่าหญิงรั่วหงรู้ดีมากนักเรียนระดับปีที่6ไม่มีหุ่นจักรกลในระดับนี้หลานเซียนหยูและคนอื่นๆจะต่อสู้โดยใช้หุ่นจักรกลเทียนยี่ซึ่งมันจะไม่ยุติธรรมกับนักเรียนปีที่6ท้ายที่สุดแล้วหุ่นจักรกลเทียนยี่ถูกมอบให้กับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆเพียงเพราะสถาบันการศึกษาลำเอียงทรัพยากรหลานเซียนหยูกล่าวว่าตกลงข้าจะฟังท่านแล้วข้าจะกลับไปหารือกับเพื่อนร่วมชั้นของข้าหญิงร่อหงพูดขึ้นว่าจำนวนผู้ที่เข้าแข่งขันก็มี7คนเช่นกันนี่เป็นประเพณีของเราหลานเซียนหยูตอบว่าข้าเข้าใจแล้วหญิงร่อหงถามว่ามีอะไรจะถามข้าอีกไหมหลานเซียนหยูกล่าวว่าไม่มีแล้วครับหากเจ้าไม่เข้าใจสิ่งอื่นใดให้ถามอาจารย์ของเจ้าวันนี้ข้าขอตัวก่อน หลังจากนั้นเธอไม่ได้ทักทายเสี่ยวฉีหรือถังเจิ้นหัวแต่หันกลับมาและจากไป ในขณะที่เขามองดูเธอจากไปหลานเซียนหยู ก็มองไปที่ถังเจิ้นหัวด้วยความสับสน แม้ว่าเขาจะไม่ทราบสถานการณ์เฉพาะระหว่างผู้อำนวยการและอาจารย์ แต่เขาเข้าใจว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กัน ถังเจิ้นหัวกระแอมและพูดว่า เธอก็มีอารมณ์เช่นนี้ ครั้งนี้อย่าทำให้อาจารย์ต้องอับอาย ต้องเอาชนะนักเรียนปีที่ 6 ก่อน ในบรรดา7คนที่พวกเขาปรากฏตัวในครั้งนี้ มี3หรือ4คน ได้เข้าไปในลานด้านในแล้วหลานเซียนหยูพูดอย่างสงบว่า ตกลงท่านไม่ต้องกังวล โดยไม่ต้องกังวลใดๆเลยตอนนี้ สหายของเขายกเว้นบางคนได้รวมกับจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์แล้ว ทุกคนมีจิตวิญญาณที่ทรงพลัง แม้ว่าห้องของเขาจะเสียเปรียบในแง่ของเกาะต่อสู้ แต่เขาก็มั่นใจอย่างยิ่งในประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวม การแข่งขันในสาขายากกว่าการท้าทายชั้นปีที่ 6 หรือไม่ หลานเซนหยูถาม เพราะตอนนี้เขารู้สึกอย่างกระตือรือร้นว่ารางวัลความยากที่หญิงร่วงหงมอบให้นั้นมีแค่1คะแนนในการเอาชนะปีที่ 6 แต่พวกเขาจะได้3คะแนนในการเอาชนะสาขา มันมีแนวโน้มว่าสาขาจะจัดการได้ยากขึ้น ที่สาขานั้นมีนักเรียนจากลานด้านในของสาขามาแข่งขันกับเจ้า พวกเขาทั้งหมดเป็นนักเรียนที่มีอายุระหว่าง 23-25 ปี โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาอยู่ในจุดสูงสุดแล้ว ผู้ที่มีคะแนนสูงสุดระดับพลังวิญญาณสามารถไปถึงระดับ 8 วงแหวนได้ เสี่ยวฉีพูด หลานเซียนหยูอดไม่ได้ที่จะพูดอยู่ครู่หนึ่ง สิ่งนี้ไม่ใช่งานง่ายๆเลย เสี่ยวฉีมองเขาด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่งแล้วพูดว่า เมื่อกี้เจ้ายังบอกว่าเจ้ามั่นใจไม่ใช่เหรอ หลานเซียนหยูกล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นว่า นั่นสำหรับชั้นปีที่ 6 ของเรา ข้าคุ้นเคยกับพวกเขามาก แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องรุ่นพี่ในสาขามากนัก แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ เสี่ยวฉีพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า มันต้องไม่มีปัญหาอะไร เจ้ารู้ไหมว่าเงื่อนไขสำหรับโรงเรียนของเราลานด้านในที่จะรับโรงเรียนสาขาเข้าไปในลานด้านในมีอะไรบ้าง ข้อกำหนดเบื้องต้นประการหนึ่งคือการเอาชนะการแข่งขันกับเรา หากพวกเขาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ โรงเรียนสาขาสามารถเข้าไปเรียนในลานด้านในได้3คน จำนวนคนที่ลานด้านในสามารถรองรับได้นั้นมีจำกัดมาก การจัดสรรให้กับโรงเรียนสาขาหมายความว่าจำนวนสถานที่ที่เราสามารถเข้าได้นั้น เข้าไปลานด้านในจะลดลง3คน นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์เท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อทรัพยากรอีกด้วย สาเหตุที่โรงเรียนของเราลดจำนวนคนลงไม่ว่าจะเป็นลานด้านนอกหรือลานด้านใน เพราะทรัพยากรที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริงนั้นมีจำกัด เจ้าจะเข้าใจสิ่งนี้ เมื่อเจ้าได้เข้ารับการศึกษาที่ลานด้านในในอนาคต หลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า ท่านไม่ต้องกังวล เราจะทำมันได้อย่างแน่นอน เราจะใช้พลังทั้งหมดของเราออกไป ว่าแต่อาจารย์ถัง การผลิตหุ่นจักรกลเทียนยี่เป็นอย่างไรบ้าง เราควรจะรวบรวมทรัพยากรให้เพียงพอ เพื่อแลกกับบางส่วน ถังเจิ้นหัวกล่าวว่า มันอยู่ในการผลิตแล้ว และทรัพยากรของเจ้าก็เพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนได้ เจ้าต้องการมากขนาดไหน หลานเซียนหยูกล่าวว่าเดิมทีข้าต้องการแลกเปลี่ยนเพียงครึ่งเดียว แต่ตอนนี้ข้าคิดว่าจะแลกเปลี่ยนมันทั้งหมด ทั้งหมดเลยงั้นเหรอ เจ้าแลกเปลี่ยนทรัพยากรมากมายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถังเจิ้นหัวพูดด้วยความประหลาดใจ หลานเซียนหยูกระแอม เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถซ่อนไว้ได้ในขณะนั้น เขาเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับการปล้น กลุ่มโจรสลัดไฟม่วง หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดเสี่ยวฉีก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง เจ้ากล้าหาญเกินไป เจ้าโจมตีกลุ่มโจรสลัดจริงๆ แล้วถ้าเจ้าล้มเหลวล่ะ เจ้าจะรับผิดชอบได้ไหมถ้าทั้งชั้นเรียนของเจ้าถูกกวาดล้าง หลานเซียนหยูกังวลเล็กน้อย เขาก้มศีรษะลงด้วยความลำบากใจและไม่ได้ปฏิเสธ ความโกรธของเสี่ยวฉีเพิ่มขึ้น หลานเซียนหยู เมื่อข้าขอให้เจ้าเป็นหัวหน้าทีม เจ้าต้องมั่นใจในความปลอดภัยของเพื่อนร่วมชั้นก่อน ข้าให้คำแนะนำทั้งหมดนี้กับเจ้า เพื่อให้เจ้าทำหน้าที่เป็นโจรสลัดงั้นเหรอ หลานเซียนหยูกระซิบ อาจารย์เสี่ยวฉี หากเราต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว เราจำเป็นต้องมีทรัพยากรจำนวนมาก และประสบการณ์สงครามที่แท้จริง นี่ไม่ใช่ความสำคัญของภารกิจโต้เทียนสำหรับประสบการณ์ของเรางั้นเหรอ หากไม่มีอันตรายเลย ประสบการณ์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร สำนักถังให้เรายืมเรือรบที่ดี เราจะใช้มันแค่เป็นพาหนะจริงๆงั้นเหรอ นั่นจะไม่ช่วยอะไรมากสำหรับการเติบโตในอนาคตของเรา ไม่ต้องกังวล พลังของเรือรบของสำนักถังเกือบจะข้ามยุคแล้ว เมื่อเทียบกับเรือรบโจรสลัดพวกนั้นแล้ว มันก็มีข้อได้เปรียบอย่างมาก มันสามารถหนีรอดมาได้ แม้จะเอาชนะพวกเขาไม่ได้ก็ตาม นอกจากนี้ตัวตนของโจรสลัดของเราก็ยังช่วยเราได้มากดังนั้นกระบวนการของการทำภารกิจ การต่อสู้สวรรค์ให้สำเร็จในอนาคตจะดีกว่าและผ่อนคลายมากขึ้น ด้วยอัตลักษณ์นี้เราสามารถทำอะไรได้อีกมากมาย ทันใดนั้นเสียงของเสี่ยวฉีก็ดังขึ้นมาว่า เจ้ายังอยากจะทำอะไรอีก เจ้าวางแผนที่จะรื้อดาวสวรรค์ใช่ไหม หลานเซียนหยูข้าจะบอกเจ้าว่าข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าอีก เอาละเอาละถังเจิ้นหัวรีบคลี่คลายโดยพูดว่า เรื่องนี้มันฟังดูเสียงนิดหน่อยแต่หลานเซียนหยูพูดถูก ด้วยความช่วยเหลือจากข้อได้เปรียบทางเทคโนโลยีของเรือรบสำนักถัง การหลบหนีของพวกเขาจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต เซียนหยู สิ่งที่เจ้าต้องใส่ใจคือเจ้าไม่สามารถถูกโจรสลัดซุ่มโจมตีได้ และอย่าปล่อยพวกมันค้นหารูปแบบการกระทำของเจ้า เจ้าเข้าใจไหม หลานเซียนหยูฉลาดมาก ทันทีที่เขาได้ยินคำพูดของถังเจิ้นหัว เขาก็เข้าใจว่าอาจารย์สนับสนุนการกระทำของเขา เขาพยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าไม่ต้องกังวล ข้าจะให้ความสำคัญและความสนใจเป็นพิเศษกับแง่มุมนี้ ถังเจิ้นหัวตบไหล่ของเสี่ยวฉี ถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ข้าไม่ได้ศึกษาเทคโนโลยีวิญญาณกับสำนักถังเมื่อเร็วๆนี้งั้นเหรอ หลังจากนั้นจริงๆ เมื่อศึกษากับพวกเขาแล้วเราก็ค้นพบว่าเทคโนโลยีของพวกเขาก้าวหน้าไปมากเพียงใด นี่เพื่อให้เราเห็นต้องมีระดับสูงกว่าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เสี่ยวฉีขมวดคิ้วอย่างเห็นได้ชัด ยังคงไม่แน่ใจเล็กน้อย เขาโล่งใจ เขามีความรู้สึกลึกซึ้งต่อชั้นเรียนทดลอง การต่อสู้ระหว่างดวงดาวและเขาให้ความสำคัญกับเด็กเหล่านี้เป็นอย่างมาก เขากลัวจริงๆว่าจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นกับเขา หลานเซียนหยูกล่าวอย่างไม่แน่ใจ อาจารย์เสี่ยวฉีไม่ต้องกังวล เราจะระมัดระวังในการกระทำของเรามากขึ้นในอนาคต เรายังบังเอิญพบกันในเวลาที่เหมาะสมในครั้งนี้ และเราบังเอิญถูกกลุ่มโจรสลัดสกัดกั้น ครั้งนั้นเราสู้หรือหนี ถ้าเราล้มเหลวที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ เราก็ต้องวิ่งหนี เราไม่ใช่คนที่มาต่อสู้ เสี่ยวฉีพูดขึ้นว่า เจ้ามีแผนอะไรต่อไป หลานเซียนหยูกล่าวว่า ข้าจะนำทีมของเราไปแข่งขันให้เสร็จสิ้น จากนั้นคนอื่นๆจะทำภารกิจการต่อสู้แบบทีมต่อไป วิธีสองง่ามนี้จะทำให้เราทำภารกิจให้เสร็จเร็วขึ้น อย่าเพิ่งกังวล เมื่อข้าไม่อยู่ข้าจะให้พวกเขาทำภารกิจความยากระดับสอง ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขา พวกเขาจะสามารถทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นได้อย่างแน่นอน จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น เสี่ยวฉีพยักหน้าและพูดว่า หลานเซียนหยูโปรดจำไว้ว่า ไม่มีใครในชั้นเรียนที่ควรจะขาดไป เจ้าเข้าใจไหม การแสดงออกของหลานเซียนหยูก็จริงจังเช่นกัน ไม่ต้องกังวล นั่นคือสิ่งที่แน่นอน ทรัพยากรส่วนหนึ่งที่เรานำกลับมาในครั้งนี้ จะถูกนำมาใช้เพื่อแทนที่หุ่นจักรกลเทียนยี่ และส่วนอื่นๆข้าจะไปที่สำนักถังเพื่ออัปเกรดเรือรบ อาวุธ อุปกรณ์และอุปกรณ์พลังงาน เราต้องมั่นใจในความปลอดภัยไว้ก่อน ตกลง เสี่ยวฉีถอนหายใจและยิ้มอย่างขมขื่น ข้าอาจจะกังวลเรื่องเจ้ามากเกินไป สักวันหนึ่งนกอินทรีหนุ่มจะกางปีกและบินสูงอยู่เสมอ แต่เจ้ามันบินเร็วเกินไป ข้าก็เลยตามไม่ทัน อาจารย์ถังท่านจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหม ถังเจิ้นหัวพูดด้วยรอยยิ้มว่า ทำไมในตอนนั้นข้าไม่เป็นแบบนี้ ชั้นเรียนที่เหนียวแน่นที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงทำงานหนักเพื่อไม่ให้ชั้นเรียนตกต่ำ สำหรับตำแหน่งผู้นำชั้นเรียนเซียนโหยมีคุณสมบัติมากจริงๆ ภายใต้การนำของเขา ชั้นเรียนทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาว ชั้นเรียนสามารถเติบโตได้เร็วมาก หลานเซียนหยูหัวเราะเบาๆและพูดว่าอาจารย์ โปรดอย่าชมข้าเลย ข้ามีคำถามสำหรับท่านสองคน ถ้าเราเข้าเรียนในร้านด้านในในอนาคต ทั้งชั้นเรียนของเราจะเกิดอะไรขึ้น มันผ่านการทดสอบแล้วใช่ไหม โรงเรียนมีทรัพยากรมากมายที่จะสนับสนุนการเรียนการสอนของเราในโรงเรียนลานด้านในหรือไม่หลิวฉีกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า ผ่านการทดสอบทั้งชั้นเรียนงั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้อย่างไร หลานเซียนหยูยักไหล่แล้วพูดว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นไปไม่ได้ หากมีทรัพยากรเพียงพอข้าคาดว่า ชั้นเรียนของเราจะเติบโตอย่างรวดเร็วในอนาคต ถังเจิ้นหัวยิ้มอย่างขมขื่น จากมุมมองของทรัพยากรโรงเรียน ไม่มีทรัพยากรมากมายที่จะเปิดรับผู้คนจำนวนมากอย่างแน่นอน ที่จะรับเข้าไปพร้อมๆกันจากลานด้านในได้ ดังนั้น ถ้าเจ้ามีความคิดนี้หมายความว่า หากสถาบันการศึกษาพบว่าชั้นเรียนของเจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆ มันจะเพิ่มเงื่อนไขให้เจ้าเข้าสู่ลานด้านในได้ คนอื่นๆส่วนใหญ่จะถูกสกัดกั้น หลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า มันเป็นไปไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ ถังเจิ้นหัวกล่าวว่ามันยากมาก เว้นแต่ว่าเจ้าได้แสดงความสามารถที่สถาบันการศึกษายินดี ที่จะฝึกฝนเจ้าทุกวิถีทาง แน่นอนจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าที่จะเข้าสู่สถาบันการศึกษาด้วยตัวเจ้าเอง ไม่เพียงแต่ความสามารถของเจ้า แต่ยังรวมถึงฐานะของเจ้าในฐานะทายาทของโรงเรียนแห่งชีวิตอีกด้วย แต่ทว่าข้าอยากจะเตือนเจ้าด้วยว่าฐานะของเจ้าในฐานะทายาทโรงเรียนแห่งชีวิต ไม่เพียงแต่นำผลประโยชน์มาให้เจ้าเท่านั้น แต่ยังนำความกดดันมาให้เจ้าอีกด้วย โรงเรียนแห่งชีวิต ทุกคนต่างก็มองตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้หมายความว่าเจ้าเป็นทายาทของซูเหราและเป็นคนเดียวเท่านั้น ผู้ที่สามารถสื่อสารกับต้นไม้นิรันดร์ได้ แม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้มากนัก แต่ด้วยความสามารถของเขาในการสื่อสารกับต้นไม้นิรันดร์ ในอนาคตความสัมพันธ์ของเราจะสามารถฝึกฝนถึงระดับเทพได้อย่างแน่นอนดังนั้น เมื่อถึงเวลานั้นการแข่งขันคงจะดุเดือดมาก เสี่ยวฉีมองดูหลานเซียนหยูด้วยความกังวลในดวงตาของเขา เมื่อเขาโตขึ้นหลานเซียนหยู ก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาเดียวคือพลังวิญญาณของเขา มันพัฒนาช้าเกินไป ในห้องทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาวทั้งหมด รวมถึงบรรดาชั้นเรียนต่างๆ วิญญาณยุทธการต่อสู้นั้นโดยพื้นฐานแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดที่จะมีคนไปถึงวงแหวนที่ 6 และ 7 ด้วยซ้ำ แต่หลานเซียนหยูมีเพียง 4 วงแหวนเท่านั้น สำหรับอายุของเขาวงแหวนที่ 4 ก็ไม่ได้แย่เกินไป แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นในโรงเรียนซือไหลเคอร์ ทุกอย่างในโรงเรียนเป็นไปด้วยดี อาจารย์เห็นคุณค่าของศักยภาพของเขาแต่ทว่า ในบรรดาโรงเรียนแห่งชีวิต ผู้แข่งขันที่เขาจะต้องเผชิญหน้าในอนาคตล้วนแต่มีระดับราชทินนามพรหมยุทธ์เป็นอย่างน้อย และสูงกว่าความกดดันนี้ มีขนาดใหญ่มากอย่างไม่ต้องสงสัย ในเรื่องนี้หลานเซียนหยูเองก็ดูมองโลกในแง่ดีมาก อาจารย์ต้องมีทางไปถึงภูเขายิ่งกว่านั้นซูเราจะสามารถมีอายุยืนยาวขึ้นไปได้อย่างแน่นอน จริงๆแล้วหลานเซียนหยูลังเลที่จะคิดถึงปัญหานี้เป็นพิเศษ เพราะเมื่อเขาต้องเผชิญกับปัญหานี้ ชีวิตของซูเหราก็ถึงจุดจบแล้ว ถังเจิ้นหัวกล่าวว่าอย่าพูดมาก เจ้าควรเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนี้ก่อนครับผม อาจารย์ ข้าขอตัวก่อน หลานเซียนหยูรีบกลับไปจริงๆ สถานการณ์กระทันหันทำให้เขาต้องเปลี่ยนแผนทันที ถังเจิ้นหัวกล่าวว่าหุ่นจักรกลเทียนยี่ยังไม่ผลิตครบ แต่ข้าน่าจะจัดหาให้เจ้าได้สัก10ตัวก่อน ข้าจะจัดเตรียมให้ทีหลัง ให้พวกเขามาทดลองขับด้วย ครับผมอาจารย์ ด้วยเทียน20ตัวที่ร่วมมือกับเรือรบอวกาศ พวกเขาจะปลอดภัยมากขึ้น ในระหว่างภารกิจหลังจากออกจากศูนย์ดวงดาวแล้วหลานเซียนหยูก็กลับไปที่หอพัก ขณะที่เขานอนบนเตียง สมองของเขาก็ว่างเปล่า หลังจากการต่อสู้ต่างๆ นานา ภารกิจของเขาทำให้เขาเหนื่อยมาก โดยเฉพาะพลังจิตเป็นหลักเพราะเขาต้องมีสมาธิอย่างมาก ตลอดกระบวนการเพื่อคิดและจัดการกับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น การตัดสินใจทุกครั้งของเขาเกี่ยวข้องกับคนทั้งโลกความปลอดภัย ในใจของเขาระหว่างปฏิบัติภารกิจในเวลานี้เอง ที่เขาผ่อนคลายพักการแข่งขัน หรืองานใดๆไว้ชั่วคราว เพื่อนร่วมชั้นต้องการพักผ่อนเขาก็เช่นกัน ความคิดในใจก็ชัดเจนขึ้น และแนวทางสองทางหนึ่งแนวทางนั้นคือการทำให้งานของโรงเรียนเสร็จสิ้น และอีกหนึ่งแนวทาง คืองานภารกิจโต้เทียนคือสิ่งที่พวกเขาต้องทำในระยะต่อไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ